สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาเลบ่อปลากันครับ มาเลบ่อปลาที่ว่าเราติดไฟล้อมาแรงนะครับ ว่าแมลงมันลงไม้แต่ว่าไม่รู้ท่ายเห็นไม้นะครับแมลงที่มันตกอยู่ในน้ำมัน บ่อปลาของเรานะครับ จะติดไฟล้อมาแรงไว้ ข้อดีของไฟล้อแมลงคือหนึ่งก็คือลดต้นทุน ใน การ นี่คือสภาพบ่อกลางวันนะครับ ประโยชน์อีกอย่างนะครับของไฟล้อแมลงจะช่วยลดปริมาณแมลงศัตรูพืชนะครับเพราะแมลงศัตรูพืชที่ว่ามันเห็นไฟครับ มันก็จะลงบ่อปลาให้ปลากินนะครับ เราได้ประโยชน์สองทางเลยครับ ก็คือได้แมลงเป็นอาหารปลา ซึ่งก็ได้ลดปริมาณ แมลงศัตรูพืชในส่วนกันนะครับ นี่บ่อปลา ไฟ ครับให้แมลงบินไปบินมาครับข้างๆไฟ เนี่ยบินไปแล้วตัวหนึ่ง ซึ่งก็ตกลงในน้ำปลากิน